สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกมูลนิธิภูมิปัญญาสากลเครือข่ายบ้านสุขภาพนะคะคือเมื่อวานนี้ เราไปที่ที่ประชาชนเขารวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะว่าจะทำยังไงกับคราบน้ำมัน แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเนี่ยนะคะต้องขอเอ่ยชื่อว่าลุงแบนซึ่งเป็นชาวบ้านจริงๆที่เกิดอารมณ์อะเนาะ ก็น่าสงสารเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเมื่อเขาขอความช่วยเหลือ กับผู้ที่ทำให้เกิดภัยพิบัติตรงเนี้ยหรือต้นเหตุเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีต้นเหตุเข้าไปดูแลชาวบ้านเลย แล้วก็เอาทัพพีให้เขาไปตักเอากระบวยเอาพลั่วเนี่ยไปตักคราบน้ำมันเนี่ยซึ่งตรงเนี้ย เวลาประชุมกับชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ภาพมันน่ากลัวที่สุดนะคะถ้าใครมีญาติพี่น้องอยู่แถวชายฝั่งทะเลแล้วมีคราบน้ำมันพวกนี้ที่เป็นปริมาณมากอย่างนี้อย่าเข้าไปค่ะ เพราะว่ามันมีไอเบนซีนนะคะ ดิฉันเข้าไปแป๊บเดียวแค่ sample หรือถุงที่เขาเก็บมาให้ดูเนี่ย เรายังหายใจขัดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือภัยพิบัติตัวที่หนึ่งที่ถึงกับสุขภาพ ซึ่งเราไม่มีใครสนใจเขาเลย และเรายังใช้ประชาชนเนี่ย ในกลุ่มอพปรเนี่ยลงเข้าไปเก็บขยะซึ่งไม่ได้นะคะ มันต้องมีหน่วยจากเจ้าหน้าที่ที่รู้เรื่องน้ำมันเนี่ยเข้าไปดำเนินการ ก็คือหน่วยของเจ้าของน้ำมันเนี่ยค่ะต้องมีหน่วยต้องต้อนหน่วยของตัวเองเนี่ยค่ะเข้าไปเพราะเป็นผู้รู้เรื่องน้ำมัน ที่ขณะนี้เป็นทหารกับประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นการทำงานที่บอกถึงความไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่การทำงานอ่ะมันเป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลย ซึ่ง มันเป็นความน่าเสียใจมากว่าทำไมผู้ประกอบการเนี่ยทำไมไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคุณต้องเตรียมกำลังพลกำลังพลคุณมีเยอะขนาดที่จะจัดการตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีกำลังพลเยอะที่จะจัดการขนาดนี้เนี่ยคุณก็ต้องมีหน่วย safety เนี่ยลงไปค่ะซึ่งหน่วย safety เนี่ยเป็นหัวใจของอุตสาหกรรม การปล่อยปละละเลยแบบนี้แสดงให้เราเห็นว่าเราอยู่ในกระบวนการผลิตที่ไม่มีความปลอดภัยเลยมันไม่ใช่ เข้าใจฮะมันสะเทือนใจชาวบ้าน แล้วดิฉันไปฟังชาวบ้านเนี่ยหดหู่มาก แล้วอยู่ๆก็มีเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินอะไรเงี้ยไปโปรยสารเคมี ซึ่งชาวบ้านไม่รู้ตัวเลยว่าสารอันนั้นน่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แค่ชาวบ้านสงสัยเนี่ยก็ป่วยแล้ว เข้าใจไหมคะ คือวกวนหงุดหงิดแล้ว ความเครียดเนี่ยที่ตัวเองไม่รู้แล้วอะไรหล่นลงมาก็ไม่รู้ ตรงนี้พอหงุดหงิดที่หนึ่งและตัวทุกตัวจำไว้ว่าสารเคมีทุกชนิดเมื่อปล่อยทางอากาศ ย่อมเกิดการลดออกซิเจนในอากาศแน่นอน ย่อมไปแยกส่วน ของจุลชีพในอากาศแน่นอน ซึ่งการแยกส่วนจุลชีพเนี่ยมันตรวจสอบทางกายวิภาคไม่ได้ มันตรวจสอบเดี๋ยวนั้นไม่ได้ เพราะคุณปฏิบัติการไปแล้วมันก็หายไป แต่ในขณะที่หายไปเนี่ยผลลัพธ์ที่รับอยู่กับกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขารับเต็มๆ คุณลงไปสำรวจไหมว่าสารเหล่านั้นทำอะไรกับเกษตรกร อันที่หนึ่ง อันที่สองครอบครัวเกษตรกรหรือชาวประมงที่ได้รับสารพิษนั้นอยู่ที่ไหน มีใครบ้าง นะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลด่วนที่สุด คุณต้องขึ้นทะเบียนด่วนที่สุด ไม่มีตัวจริงตัวปลอมดิฉันขอบอกอย่างนี้นะคะ มันเป็นบาปนะคะอันที่สาม สารเคมีอ่ะที่คุณเอาไปจับน้ำมันแล้วคิดว่าจะจมคราบน้ำมันลงใต้ทะเลลืม ถือว่าเป็นผู้รู้ทางเคมีไม่ใช่แน่นอนไม่มีน้ำมันอะไรที่ลอยอยู่ในทะเลแล้วคุณจะเอากรดหรืออะไรไปจมมันเป็นไปไม่ได้มันต้องลอยเข้าฝั่งแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องขอวิงวอนผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ลงไปรับผิดชอบ แสดงตัวหน่อยค่ะไม่งั้นท่านจะกลายเป็นบุคคลที่น่าสงสาร เป็นบุคคลที่น่าอับอายมากที่ท่านกระทำสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้รู้ ผู้มีความรู้สูงอย่างเงี้ย แต่ท่านทำสิ่งปฏิกูลไว้ให้ทำลายประชาชาติอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะมันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากดิฉันเสียใจนะคะว่าพวกเรารู้ความรู้เรียนกันมาใหญ่โตมโหฬารสุดท้ายปล่อยทุกสิ่งอย่างเนี้ยไว้กับผู้ที่ไม่ได้รับการศึกษาในระบบ ดิฉันถือว่าครั้งนี้ ต้องประกาศเป็นภาวะวิกฤตทางการศึกษาของผู้รู้ ดิฉันถือว่ามันเป็นความรุนแรงทางจิตวิญญาณมากนะคะถ้าผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่รับผิดชอบเรื่องนี้หรือเจ้าของหรือธุรกิจอันนี้ไม่ออกมารับผิดชอบเนี่ยดิฉันถือว่าท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ท่านเสียหน้าแน่นอนเลยค่ะว่าถ้าท่านไปฟังประชาชนเนี่ยที่ไม่มีการออกสื่อและไม่ได้ออกสื่อเลยบ่นต่อหน้าดิฉันเนี่ยดิฉันเศร้าใจมากไทย PBS นะคะสัมภาษณ์ดิฉันไปด้วยนะคะแล้วไทย PBS เห็นสถานการณ์ความหดหู่สลดใจของชาวบ้านการท่องบ่นที่ไม่มีใครไปรับรู้การบ่นของเขาอยู่ในป่าเนี่ยในป่าเกษตรกรรม บ้านผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง ดิฉันหดหู่มากหดหู่ความรับผิดชอบหดหู่ความเสียหายหดหู่กับผู้ที่ทำให้เกิดเหตุหดหู่กับภัยพิบัติที่ท่านไม่ได้เตรียมรับเหตุที่ท่านรู้อยู่แล้วว่าการเตือนภัยของตัวเองต้องมีการรับรองภัยพิบัติต้องมีการคุ้มครองภัยพิบัติที่ต้องมีกับประชาชนอันนี้คือการประกาศก่อนตั้งอุตสาหกรรม ดิฉันถือว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาก่อนเกิดอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นคำมั่นสัญญานี้สลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันเองก็แก้ไขอะไรไม่ได้ทุกคนบอกว่าดร.เอนไซม์ช่วยได้ชีวภาพแต่ปลายเหตุ นะคะอันที่1ปลายเหตุอันที่2คนที่จะนำชีวภาพเข้าไปใช้ต้องมีความรู้ ดิฉันไม่อนุญาตให้ชาวบ้านเข้าไปตรงนั้นเด็ดขาดถ้าคุณใครจะใช้ไปถือว่ามันเป็นความไม่รู้ของทุกคนที่ใช้เขาเข้าไปนะคะแล้วมันเป็นความไม่รู้ที่น่ากลัวก็คือความไม่รู้ที่เห็นแก่ตัวที่ใช้ชาวบ้านตาดำๆที่ไม่รู้เรื่องเบนซีนเลยไม่รู้เรื่องไอพิษเลยไม่รู้เรื่องการจับพิษระหว่างน้ำโซเดียมแมกนีเซียมไนตริกไนเตรต สาร ไอโซเลตที่เกิดจากการกระทำของน้ำมันเหล่านี้ดิฉันถือว่านี่มันเป็นเงื่อนไขระดับโลกดิฉันจะเขียนเรื่องนี้ภาคภาษาอังกฤษส่งให้กับ WHO ด่วนขอบคุณค่ะ